สอง สอง ศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport Black คันนี้ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ไมล์น้อยนิดเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน โล บี เอส ไอ และ warranty เหลือๆถึงปี สองพันยี่สิบห้า แถมฟรี Top Up Service และ warranty อีก หนึ่ง ปี และเจ้ารถคันนี้มาพร้อมกับ digital key ที่สามารถเปิดประตูปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ได้ และเขายังมาพร้อมกับกระจก frameless นี่แบบนี้เลยนะคะ ที่ทำให้ดูเท่และก็สปอร์ต เบาะหนังแท้สีแดง Wireless Charging หน้าจอ iDrive พวงมาลัย multifunction แบบนี้ใช้งานได้แบบครบครัน และก็อำนวยความสะดวกให้คุณอีกนะคะ ห้องโดยสารด้านหลัง Headroom Legroom เหลือเฟือ คันนี้บอกเลยมาพร้อมกับไฟ ambient light รอบคัน เขาเท่มากเลยนะ แล้วพบกันนะคะ กับเจ้า สอง สอง ศูนย์ ไอ ราคาดีๆ แบบนี้เพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ไมล์เพียงน้อยนิด สามหมื่นสามพัน